เอ้ย เป็น คันสองนะครับท่านผู้ชม เอ้ย เรียบร้อยเลย สวัสดีนะครับผม วันนี้หัวเขียวมาออกงานนะครับ
ใครขับใครขับ
จะคือไหมเนี่ยให้สุทนมาขับเนี่ยฮะ
อะไรนะ
มันจะผ่านหรือเปล่า
สู้มือผมไหวเปล่า
สุทนขับจะพังหมดแน่เลย <laughs> สุทนเนี่ย <laughs> ฮะเดี๋ยวคอยดูกันนะครับผมก็ยังไม่เคยเห็นนะว่ามันวิ่งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม กระป๋องนี่ถอดออกได้แล้วมั้งเนี่ย ฮะ
ก็ไม่ต้องถอดกระป๋อง ถอดแค่ไอ้นี่
ถอดแค่กระป๋องเหรอ สนใจท่อพี่เสือก็นี่นะครับผม เสือท่อซิ่ง สวัสดีครับ <laughs> วันนี้ไม่มีดำนาเหรอ หนึ่งรถดำนานะครับ กระป๋องนี่ถอดเลยป่ะสุทนเฮ้ยถอดไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้เดี๋ยวเข้า
โคนเข้าอยู่แล้ว
ดูดแล้ว บอโตนดูดแล้ว
ขอ สุทนขอลองกับเป๊กได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ดีนะครับตัวแรง
ให้ผมขับอ่ะนะ
เออให้สุทนขับ
ได้
อันนี้ตัวแรงอันนี้คือรถดำนาแท้ๆนะครับของพี่เป๊กเขานะ
รถดำนา
เออรถดำนาแท้ๆที่ว่าเห็นในสนามนะไม่ใช่อันนี้ไม่ได้
บอกคุบซิ่งมา
ไม่ได้ยังพงยังพอร์ตอะไรเลย
ไม่ได้ตัดที่นั่งเลย ที่ว่าอะไรนะ500
นี่ครับอันที่แข่งกับ ที่แข่งกับสมคิดที่แรกตัวนี้เนาะใช่ปะ
ใช่
เออที่เจอกันกับสมคิด
ใหม่ลำหลวม
แต่ว่าตอนนั้น โอ้โหส่งเลยนะ
ส่งเหรอ
จะติดนานหน่อยนะครับ ยังไม่ติดอีก โอ้ เสียงน่ากลัวอีกแล้วจะมีแรงไปปะเนี่ย ยังไม่ติดยังไม่ติด อุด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 หน่อย เครื่องยังไม่ร้อน ไม่ติดเลยอ่ะ ไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ เบาๆนะสุทน โอ้ย กว่าจะติด ใช้เวลานานมากนะครับ เอ้ยเบาไม่ได้ โอ้โห นู่นพี่เป๊ก ไปเดี๋ยวจะไปย่ำก่อนบอมเอ้ย ดับแน่เลย มีแรงไหมเนี่ย เด้ยดับ เฮ้ย
เฮ้ยดับได้ไงวะ
ดับได้ไงอ่ะ
บอลเล็งแล้วเล็งแล้วเล็งแล้ว
มันไม่ร้อนนั่นดิมันต้องเร่งให้สุดตลอดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวสตาร์ทใหม่นะครับ โอ้ควันไหลไปเลยนะครับ โอ้สตาร์ทกว่าจะติด ใช้เวลานานมากนะครับ ใส่กระป๋องไม่ได้เลยดับอย่าไปดับกลางนานะ มาเป็นรถขายไก่เลยนะครับผมโอ้ยตำรวจจะจับมาเนี่ยควันดำขนาดนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้สุดโทษบ้าละห่ำไปแล้วเนี่ย <laughs> โอ้สงสัยจะวิ่งไม่ได้นะครับ วิ่งไม่ตามร่องเขาเลยเนี่ยสุทนเนี่ย อะไรหลุด แผ่นเครื่องหลุด แท่นหลุด ฮะ
แต่ถ้าหยอดด้วย
สายพานย้อน
แล้วเครื่องตัดแรงที่หมายด้วย
มันอันนั้นมันหลุดน็อตมันหลุด
ฮะ
น็อตมันหลุด
ไปตัดเข้า
ไปขันข้างบนก่อนเดี๋ยวขึ้นไปด้วย เฮ้ยเบาๆดิเบาๆ เอ้ย เฮ้ยเบาๆเบาๆเฮ้ย เฮ้ยอัดสองนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ สองคน อ๋อ ไปอีก อ๋อดับเลย
แรงที่หมายเลย
ฮะ
พอผมอะ
พอๆกับของสุทนเลยเหรอโอ้
ไปทำยอดเฉยๆเนี่ยจะเป็นสถานยักษ์
ถ้าพอ สายพานมันหย่อนเหรอ
ทำยอด
โอเคเดี๋ยวใส่ 5.2
ใส่ละ5 2เหลือ อันนี้เหลือเยอะเลย
อันนี้เหลือเยอะใช่ปะเดี๋ยวใส่ 52นะครับ
เหลือเยอะ
เอ้า <laughs> ขำๆนะครับ ต่อให้นะครับ พี่เป๊กต่อให้ ใช่หรือเปล่า อะไรหลุด แผ่นเครื่องหลุด แท่นหลุด ฮะ
แต่ถ้าหยอดด้วย
สายพานย้อน
แล้วเครื่องตัดแรงที่หมายด้วย
มันอันนั้นมันหลุดน็อตมันหลุด
ฮะ
น็อตมันหลุด
ไปตัดเข้า
ไปขันข้างบนก่อนเดี๋ยวขึ้นไปด้วย เฮ้ยเบาๆดิเบาๆ เอ้ย เฮ้ยเบาๆเบาๆเฮ้ย เฮ้ยอัดสองนะครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ สองคน อ๋อ ไปอีก อ๋อดับเลย
แรงที่ไหนเลย
ฮะ
ร้อยผมอะ
พอๆกับของสุทนเลยเหรอโอ้
แต่ทำหย่อนเฉยๆเนี่ยจะเป็นสถานยักษ์
ถ้าพอ สายพานมันหย่อนเหรอ
ทำหย่อน
โอเคเดี๋ยวใส่ 5.2
ใส่ละ52เหลือ อันนี้เหลือเยอะเลย
อันนี้เหลือเยอะใช่ปะเดี๋ยวใส่ 52 นะครับ เอ้ย <laughs> โอ้ไม่ไหวนะครับ 5.2 ไม่น่าจะรอด เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะไปได้นะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องใส่ 5 เหมือนเดิม 5.1 ไม่ได้เอามา เฮ้ย 5.1 ไม่มีนะต้องเอาอันนี้ไปกึ่งลงอีก เอาโชค สหายลูกทุ่งนะครับ ไอ เอ้ย เป็น เอ้ยนู่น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  โอ้ไกลไปหน่อยนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวจะลองปล่อยมานะครับ มาโอ้โหควัน <laughs> พี่เป๊กอยู่ในลูกขวานะครับพี่สันอยู่ในลูกซ้าย ปากโคนสีแดงนะครับ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย เรียบร้อยเลย ยังไม่ได้วิ่งเลยนะครับสงสัย วาล์วหลุดไปแล้วโอ้โหท่านผู้ชมเยอะด้วยนะครับ โอ้แล้วจะไปเอามายังไงเนี่ย ไปด้วยได้ปะ โอเค เอา
ดูกัน
เดี๋ยวให้พี่โชคดูเป็นไรพี่
แต่โซ่
โซ่อยู่
จะล้างไปเดี๋ยวค่อยล้างไป เอาพี่เบนดีกว่าว่ะ เอาใกล้สะพานตึกว่ะ ล้างใจเย็นนะ โซ่พี่วัดใจปะวะ
ฮะ
หลังอัด
ลูกแตก
กำลังอัดเหรอ
เออวาล์วมันก็ยกได้ใช่ปะ โอ้เรียบร้อย
โซ่ละ
น่าจะลูกแตกไปละมั้งก็ ไม่มีแรงอัดเลย เราจะต้องลากขึ้นไปนะครับโอ้โหสุทน ขับรถยังไงให้พังเนี่ย ฮะ ขับยังไงให้มันพัง
ผมบอกแล้วว่ารถอ่ะ ไม่พอกำลังผม
โอ้โหสุทนเนี่ย โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปรื้อดูนะครับเดี๋ยวทำการเก็บกู้ก่อน
มือขับ
โอ้สุทนขับคันไหนพังคันนั้นเลยอ่ะ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ